สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้นะคะ มาเจอกันที่แปลงผักค่ะ วันนี้นะคะ ตื่นเช้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะ7 โมงกว่าเองนะคะ ก็หน้ายังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะคะ ก็ตั้งใจตื่นเช้านะคะ จะมาเก็บผักค่ะ ผักที่จะเก็บวันนี้นะคะ นี่ค่ะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะกะหล่ำปลีหัวใจนะคะ ตอนนี้ก็โตพร้อมที่จะเก็บได้แล้วนะคะ ห่อจนสวยแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ตอนกลางวันเนี่ยเริ่มจะร้อนแล้วนะคะ ก็ถ้าผักพร้อมแล้วเนี่ยเราก็อยากจะเริ่มเก็บเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ไปทำงานนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ ก็มีนัดคอยดูแลนะคะ ก็วันนี้เนี่ยมีเวลานิดหน่อยก่อนจะไปทำงานนะคะ ก็เลยอยากจะเก็บผักนะคะงั้นไปเก็บผักด้วยกันเลยนะคะนี่ค่ะก่อนที่จะไปเก็บผักนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในสวนผักเช้านี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ7:30 พอดีเลยนะคะ ก็นี่ค่ะ ผักกะหล่ำปลีหัวใจนะคะ เราซื้อมาปลูกนะคะ ก็รู้สึกว่าจะซื้อมา10ต้นนะคะ ตอนนี้ก็เอาลงแปลงนี้5ต้นนะคะ แล้วก็จะมีอยู่หน้าบ้าน4ต้นนะคะ ก็จะเริ่มห่อเหมือนกันแล้วนะคะ ก็เท่าที่สังเกตเห็นเนี่ยเริ่มเห็นมีร่องรอยของหนอนมาแล้วนะคะนี่ค่ะผักออร์แกนิกนะคะนี่เขาห่อแล้วนะคะ สวยมากเลย ก็ ผักนี้นะคะเราก็คลุมมุ้งไว้นะคะ ตั้งแต่ปลูกเลยนะคะ ก็เปิดแอบดูบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้พร้อมเก็บแล้วนะคะ เอามุ้งออกแล้วค่ะ เหมือนดอกไม้เลยค่ะ ก็อันนี้เป็นการปลูกครั้งแรกที่สำเร็จนะคะ เพราะว่ามีนัดคอยดูแลก่อนหน้านี้พยายามปลูกหลายรอบมาก แล้วก็โดนหนอนกินซะก่อนค่ะ โดนไม่หนอนก็หอยนะคะ เพราะว่าพยายามปลูกช่วงที่เป็นหน้าฝนบ้างหน้าร้อนบ้างนะคะ แต่อันนี้เป็นผักหน้าหนาวนะคะ อันนี้ปีนี้เนี่ยปลูกถูกเวลานะคะ ก็เลยได้ผักสวยเลยค่ะ ก็มีทั้งหมด5หัวนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บหมดเลย ก็แปลงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเคลียร์ด้วยนะคะ เพราะว่า แปลงนี้เนี่ยเราปลูกต้นกระหล่ำปลีหัวใจแล้วก็จะมีต้นนี้ค่ะ ต้นผักกาดกวางตุ้งดอกไม้ไฟนะคะนี่ก็น่าจะเก็บได้แล้วแหละเพราะว่าเริ่มที่จะแก่และใบเริ่มที่จะแบบว่าไหม้แล้วนะคะนี่ค่ะแสงแดดยามเช้าที่สวนนะคะ ช่วงนี้กุหลาบก็บานเยอะมากเลย อันนี้เห็นอยู่ในฉากหลังนะ เดี๋ยวพาไปดูกุหลาบก่อนเก็บกระหล่ำคือหน้าทางเข้าสวนช่วงนี้กุหลาบคือแบบว่า บานเยอะมากนี่ค่ะ สวยมากๆเลย เมื่อวานตอนเย็นมาดูคือแบบโอ้โหอลังการมากเช้านี้ต้องแบบว่ามาดูน้องให้ได้เลย ก็ฝั่งนี้ มีเป็นช่อเยอะๆอย่างเงี้ยมีอยู่ช่อหนึ่งนะคะ ช่อนี้นะคะกำลังแบบว่าโดนแดดสาดเลย แต่ฝั่งนี้จะมีเยอะนิดนึง นี่ อันนี้เริ่มจะโรยแล้วนะคะ จะมี เนี่ยค่ะ เยอะมาก อันนี้ต้นเดียวนะคะ ช่วงนี้บิชอปสวยนะ สวยแบบทั้งบ้านเลยค่ะ อันนี้ก็สวย ฟอร์มเขาสวยมากๆเลย นี่ก็สวย นี่ค่ะ แอบอยู่ใต้กิ่งของตัวเองก็มี อันนี้มีอีกพวงหนึ่งนะคะ ตรงนี้ อุ๊ย มีหางอะไรอะ จะเอ๋ <laughs> อ๋อ กุหลาบของน้องค่ะ นอนกอดอยู่ <laughs> โอเคค่ะ ก็กุหลาบนะคะ ก็ตรงนี้เป็นกุหลาบออร์แกนิกนะคะ เลี้ยงธรรมชาติค่ะ ก็สวยดกเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศดีนะคะ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพวกกุหลาบพวกผักหน้าหนาวก็จะเริ่มหายไปนะคะ ด้านหน้านะคะ butternut squash ก็เริ่มที่จะแบบว่าโตขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าด้านในเนี่ยโตมากๆเลย เริ่มมีดอกแล้วด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวพาไปดูนิดนึงก่อนที่จะเก็บผัก นี่ค่ะ butternut squash แปลงด้านในนะคะ เริ่มมีดอกตัวเมียออกมาแล้ว ไม่รู้โดนผสมติดไปหรือยัง น่าจะยังนะคะ โอเคค่ะ ไปเก็บต้นกะหล่ำปลีหัวใจกันดีกว่า นี่ค่ะเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ1ตะกร้านะคะผักเช้านี้นะคะก็มีผักหน้าหนาวนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะก็มีกะหล่ำปลีหัวใจนะคะผักกาดกวางตุ้งดอกไม้ไฟแล้วก็กะหล่ำดอกลูกเล็กๆนะคะเป็นหัวเล็กๆ4หัวนะคะก็น้ำหนักดีมากๆเลยนะคะเมื่อกี้ถ่ายรูปคู่กับน้องๆเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมทานค่ะก็ ปีนี้นะคะผักหน้าหนาวนะคะสวยนะคะแล้วก็อากาศดีแล้วก็คนดูแลดีด้วยนะคะสวยมากๆเลยอันนี้ก็เป็นความสุขหลังบ้านนะคะใครที่ชอบปลูกผักนะคะปลูกผักแบบนี้นะคะมีความสุขมากเลยนี่ด้านหลังหอมแบ่งที่แยกกอมานะคะก็เริ่มโตแล้วนะคะทานไม่ทันแน่นอนค่ะเพราะว่าอันนี้คือแบ่งมานะคะแล้วก็มีหลังบ้านอีกเยอะมากๆเลยเป็นกอเก่านะคะเดี๋ยวอัปเดตผักในแปลงผักนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะก็ตอนนี้เนี่ยแปลงด้านหลังของเรานะคะจะมีเคลอยู่นะคะก็เก็บทานเรื่อยๆเลยนะคะเคลไดโนนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูเก็บเมื่อก่อนเมื่อวันก่อนก็เก็บ ไปรอบนึงนะคะเก็บเพิ่มมาอีกนะคะก็เก็บไปให้พ่อทานด้วยนะคะให้หลานแล้วก็ให้สามีนะคะแบ่งกันทานนะคะแล้วก็ ด้านข้างของเคลนะคะเรา ถอนต้นกระหล่ำดอกไปแล้วก็ปลูกมันฝรั่งนะคะตอนนี้เริ่มมีใบแทงออกมาแล้วนะคะมันฝรั่งนะคะก็เคลเรามี2แปลงนะคะอีกแปลงหนึ่งนี่ยังไม่เคยเก็บนะคะนี่ค่ะสวยมากก็อันนี้จะต้นเล็กกว่าต้นอีกชุดหนึ่งนะคะเพราะว่าลงดินช้ากว่านะคะอันนี้ไม่โดนคลุมมุ้งเลยนะแต่ก็ไม่ค่อยโดนกินนะก็เนี่ยค่ะพอเข้าหน้าร้อนนะคะเดี๋ยวเคลอาจจะเริ่มมีเพลี้ยนะคะคล้ายๆกับ ต้นกระหล่ำปลีเมื่อกี้นะคะเพราะว่าเป็นตระกูลเดียวกันนะคะเป็นพวกบราซิก้าเป็นพวกผักที่มันมีกลิ่นที่แบบว่ากลิ่นแรงๆที่หนอนชอบเงี้ยไอเนี่ยถ้าเป็นแบบช่วงหน้าร้อนคือเพลี้ยจะลงนะคะก็เดี๋ยวต้องรอดูสภาพก่อนว่าไหวไหมนะคะแล้วก็ฝั่งขวาตรงนี้นะคะเดี๋ยวอัปเดตนิดนึงนะคะหอมหัวใหญ่ เริ่มมีดอกแล้วหอมหัวใหญ่ที่เอามาปลูกจากตู้เย็นนะคะเขาโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยเริ่มที่จะโตขึ้นแล้วก็ แยกห่างออกจากกันละ อันนี้จะเป็น celery นะคะแต่ว่ามันคือขึ้นช่ายนะมันไม่ใช่ celery แต่ว่าอันนี้ของไทยนะคะกิ่งใหญ่มากแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระเทียมนะคะกระเทียม ลูกสุดท้ายเริ่มออกมาละแต่ว่าเดี๋ยวต้องหาอีกลูกนึงมาใส่มันจะได้เท่ากันนะคะตอนนี้ แถวนี้ขาดไปลูกนึง นี่ค่ะกระเทียมก็โตขึ้นนะคะแล้วก็สวิตชาร์ดแล้วก็เก็บทานเรื่อยๆนะคะตอนนี้วันก่อนเพิ่งมาเก็บไปนะคะแล้วก็ ในนี้ในมุ้งนี้ยังมี ต้นกระหล่ำปลีหัวกลมอยู่นะคะยังไม่ห่อนะคะก็ฝั่งนี้จะเป็น มะเขือนะคะมะเขือเทศที่เอามาปักชำลูกเขาก็เริ่มมาละแต่ว่ายังไม่แดงนะคะ อันนี้ออกมาเรื่อยๆเลย มะเขือเทศด้านหลังในแปลงของนัดคือสวยมากๆแล้วออกดกมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปเดินดูเดี๋ยวก่อนอุ้ย <laughs> นี่ลูกเล็กๆน้องบอกดูฉันด้วยสิ ฝั่งนี้นะคะแปลง หอมแบ่งเนาะนี่เดี๋ยวถอยมาให้ดูชัดๆจากที่ต้นเล็กๆที่เอามาแยกกอนะคะตอนนี้เริ่มสวยแล้วเริ่มมีดอกด้วยนะเอาไปผัดทานพร้อมดอกก็ยังได้เลยแต่อันเนี้ยกำลังสวยเลยเหมาะกับการแบบว่าเอาไปทำพวกแบบ เอาไปทานสดนะคะพวกยำพวกแบบว่าเอาไปแต่งจานอาหารก็ได้เอาไปผัดก็ได้นะคะ แล้วก็ อันนี้ผักบุ้งอันนี้ก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งโดนตัดไปนะคะอันนี้ตัดแบบว่าตัดแล้วให้เขาแตกมาใหม่เรื่อยๆแล้วก็แปลงนี้เดี๋ยวจะรื้อเลยค่ะวันนี้นะคะรื้อแล้วก็พลิกดินแล้วก็ใส่ปูนขาวขี้วัวเดี๋ยวรอปลูกต้นอื่นต่อไปนะคะ ฝั่งนี้ค่ะก็เป็น ต้นไม้ที่ชอบความร้อนจัดนะคะแบบอยู่แดดจัดได้นะคะเพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยกลางวันจะแดดเยอะนะคะก็จะมีหอมเอ้ยไม่ใช่หอมดิอะไรนะถั่วพุ่มค่ะ อันนี้ก็เพาะเมล็ดหยอดเมล็ดเอานะคะ ตูมดอกเขาเริ่มออกมาละเดี๋ยวสักพักก็จะเห็นเป็นฝักแล้วค่ะอีกไม่นานหน้าร้อนนี่ตัวหอมพุ่มเนี่ยก็จะมีพวกเพลี้ยตัวสีดำเหมือนกันนะแต่ก็ตอนนี้ยังไม่ลงนะคะเดี๋ยวต้องคอยดูแลรดน้ำไม่ให้แห้งเกินนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นต้น มะเขือเปราะนะคะนี่ค่ะดอกออกแล้วเพราะว่าเราเพิ่งตัดแต่งไปเมื่อหลายอาทิตย์ก่อน ลูกใหม่ก็เริ่มออกมาละนี่ทำเสาเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงนี้ตอนนี้ถือว่าหมดแล้วนะคะเดี๋ยวก็เคลียร์เหมือนกันเพราะว่าเป็นกระหล่ำดอกเมื่อกี้นะคะแปลงนี้ให้ดูไปแล้วนะคะเป็นต้น butternut squash ฝั่งนี้เป็นพริกค่ะก็ยังไม่ได้ทาน <laughs> เก็บไปบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราว่าเอาจะไปทำพริกดองนะ คือลูกมันไม่ได้ใหญ่มากอะเนี่ย หรือว่าเราต้องปล่อยให้เขาใหญ่มากไม่รู้ เนี่ยค่ะพริกหนุ่มเขียว แล้วก็มะเขือเทศเขียวกรอบนะคะตอนนี้ออกลูกเยอะมาก เนี่ยค่ะทั้งดอกทั้งลูกเลยนะคะ พรึบเลยค่ะนี่ ลูกเขามาละหน้าตาเป็นแบบนี้คืออันนี้คือเขาจะเป็นสีนี้แหละแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นลูกเล็กอยู่ มีโดนเจาะแล้วบ้างก็มีนะคะมะเขือเปราะนี่จะโดนเจาะ เยอะมาก เนี่ยค่ะ น่าจะเอาทานกับน้ำพริกเนาะ นี่ พวงเล็กๆไม่ใช่มะเขือพวงนะอันนี้มะเขือแบบว่าลูกเขาจะกลมๆต้นนี้ก็เยอะค่ะเนี่ย นี่ ก็อันนี้เป็นมะเขือเนาะแล้วก็แปลงสุดท้ายค่ะแปลงสุดท้ายนี่จะมีมันฝรั่งนะคะยังไม่เห็นว่าข้างล่างเป็นยังไงแต่ก็แอบเห็นดินเริ่มพูนนิดนึงแล้วนะ เนี่ยดินเขาเหมือนจะแตกพูนเผื่อเขามีลูกอาจจะมีลูกบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นถั่วพุ่มค่ะ นี่ชายนี่ นั่งเฝ้าตอนเช้าเลย เดี๋ยวให้ดูกุหลาบรอบสวนผักนิดนึงตอนนี้สวยมากเมื่อกี้ดูไปแล้วรอบนึงเนาะ หอมแรงด้วยค่ะ โอ้หอมแรงมากๆเลยอันนี้บิชอปนะคะ นี่ก็มี เดี๋ยว พามาเดินฝั่งตรงนี้ก็มีนะเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้จับมัดอะ นี่ค่ะ เมื่อกี้เห็นไม่ชัดเดี๋ยวพามาดูชัดๆนี่ค่ะ อลังการมากกุหลาบหน้า ทางเข้า นอกจากบิชอปก็จะมีอับราฮัมดาร์บี้ด้วยนะคะ นี่อันนี้แดดมาเต็มๆละโดนสาดเลย สีชมพูหวานเลยค่ะ แล้วก็อ๋อนอกจาก <laughs> เมื่อกี้ไม่เห็น เรนนี่บลูค่ะนี่เรนนี่บลูก็สวยนะสีเขาแบบสีม่วงละมุนเชีย นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องๆจะเจอหน้าร้อนก็จะต้องเหนื่อยกันนิดนึง เพราะมันจะร้อนมากแล้วก็อันนี้ค่ะอับราฮัมดาร์บี้ แอบเหมือนวิลเลียมมอริสเหมือนกันนะ แต่เขาคืออับราฮัมดาร์บี้ตั้งแต่ปลูกสวนหน้าแปลงผักและรื้อไปแล้วแต่กุหลาบยังอยู่อ่ะเนี่ยค่ะสภาพต้น นึกว่าจะตายอันนี้คือกิ่งเนี้ยตอนแรกนึกว่าจะตายเกือบถอนออกแล้วแต่ก็ปล่อยเขา เขาก็ขึ้นมาใหม่เองนะคะ นี่แล้วก็มีช่อนี้ แล้วก็เรนนี่บลูด้านหลังแล้วก็บิชอปค่ะบิชอปนี้อลังการสุดละ โอเคเช้านี้น่าจะมีเท่านี้แหละค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำงานแล้วค่ะ อีกนิดนึงนะคะก่อนจบวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูมะเขือเทศนิดนึงเพราะว่าเป็นแปลงที่แยกออกมานะคะเป็นแปลงมะเขือเทศที่นัดปลูกไว้ต่างหากนะคะก็มีให้เก็บเรื่อยๆเลยนะคะลูกดกมากแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะมีพันธุ์หัวใจนะคะแล้วก็น่าจะเป็นสแน็คอีกพันหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดเพราะคราวที่แล้วเราสั่งมาเป็นต้นกล้านะคะแล้วก็พอต้นเขาเริ่มแก่ก็ให้นัดเอาถอนออกแล้วก็นัดก็มาปลูกตรงนี้นะคะแบ่ง มาปักชำนะคะนี่ค่ะอันเนี้ยสวยมากเลยเขาค่อยๆที่จะแบบว่า แดงนะคะส้มแล้วก็แดงอันนี้ก็คือเวลาจะเก็บก็คือจะพยายามเก็บตอนที่เขาแดงแบบว่าคาต้นเลยนะคะจะได้หวานแล้วก็นี่ค่ะหนึ่งต้นที่รอคอยต้นนี้คือเหลือจากเมื่อหลายปีก่อนค่ะเขาขึ้นเองมะเขือเทศฟักทองค่ะมาแล้ว เริ่มแดงแล้วด้วยนะคะอันนี้เหลือต้นเดียวด้วยก็เลยต้องปักชำเพิ่มนะคะตอนนี้ก็น่าจะปักชำได้เยอะอยู่ นี่ค่ะ ต้นนี้คือเราก็ปลูกซื้อเมล็ดมาเพาะตั้งนานมากแล้วนะคะ นี่จะมี ลูกนี้นิดนึงตรงนี้ด้วย นี่ค่ะ แต่อันนี้สวยสุดละ สวยมาก น่ารักดี แล้วก็มะเขือเทศเชอรี่นะคะ นกเริ่มมาด้วยค่ะ นี่เห็นไหม เยอะมาก สีแบบว่าเริ่มส้มยังไม่แดงมากนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยพันธุ์หัวใจเนี่ยค่ะ หวานมาก นี่ ขึ้นมาเต็มเลย แล้วก็ปักชำไปเรื่อยๆ <laughs> เนี่ยค่ะ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ ซื้อครั้งเดียว อันนี้น้อง โอ้โห กุหลาบเรา อันนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะ ชื่อ The Wedgwood Rose <laughs> สวยมาก เดี๋ยวจะต้องย้ายน้องไปไว้ข้างหน้าละ เนี่ยค่ะ ปล่อยเขาเลื้อยกับดินไปก่อนช่วงนี้ นี่มีบานอยู่ดอกเดียว หอมไหม โอ้ยหอมมากค่ะ หอมแบบสวยละมุนเจ้าหญิงมาก โอเค จบจริงๆละ <laughs> นี่ มุมนี้ก็สวย อุโมงค์มะเขือเทศนะคะ นัดเอาไอ้ ถุงมาห้อยไว้เพราะว่าช่วงนี้มีนกเริ่มลงนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยเป็นพวงเลยค่ะ นี่ ในอุโมงค์มีน้องชายนีด้วยสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ